สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ ผู้ที่ให้การติดตามรับชมรับฟังกับช่องทางมหาแหม่งเนาะ วันนี้ผมมีเรื่องที่จะมาบอกเล่ากับทุกคนทุกท่านนะครับ ผมก็คือในเรื่องของ เอ่อสิ่งที่ผมให้ความสำคัญค่อนข้างมากนั่นคือหัวใจของการจัดการนาข้าวนะครับ ผมไม่รู้จะพูดสักกี่ครั้งเนาะที่พยายามบอก นะให้ทุกคนได้เข้าใจแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าเพราะว่า ผมสื่อสารไม่ตรงหรือว่าบอกไม่ชัดเจนหรือยังไงนะครับ ผมกับเรื่องของการ ป้องกันและกำจัดนะครับผมในทุกๆเรื่องในเรื่องเรื่องทั้งโรคแมลง เรื่องของศัตรูต่างๆที่จะมาในนาข้าวนะครับผม ก็คือส่วนใหญ่แล้วที่ผมพยายามพูดไปนะครับก็คือในเรื่องของการป้องกัน นะครับคำว่าป้องกันณที่นี้นะครับผมขอนิยามอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็คือ เราจะต้องทำการฉีดพ่นหรือหว่านหรือ ทำอะไรก็ตามกับนากับไร่ของเรานะครับผมก่อนที่จะมีการ ถูกเข้าทำลายไม่ว่าจะเป็นจากถูกเชื้อราจากหนอนจากแมลงจากเพลี้ยต่างๆนั่นหมายถึงว่าเราต้องทำการฉีดพ่นหรือใช้สารป้องกันก่อนนะครับผม เอาง่ายๆนะครับผมเวลาเราจะทำนาทำไร่นะครับผม อย่างอย่างผมเองเนี่ยพยายามบอกทุกครั้งนะครับผมว่าให้วางแผน หมายถึงว่าจะหว่านวันที่เท่าไหร่ และจะใส่ปุ๋ยวันไหน จะฉีดพ่นยาจะฉีดพ่นยาฉีดพ่นสารวันไหนบ้างนะครับผมควรลงปฏิทินไว้เลย ควรเขียนไว้เลยส่วนว่ามันจะเลทจะช้าไปตาม งานของเราหรือตามอะไรเนี่ยอันนั้นมันอีกเรื่องหนึ่งแต่เราควรเขียนไว้ทิ้งไว้นะครับผมไม่ใช่ว่า ถึงวันเวลามาถามยาอันไหนยาอันไหนอีกแล้วคือบางที คำว่าใช้ยาตัวไหนใช้สารตัวไหนเนี่ยมันเป็นคำถามที่ ผมว่ามันปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ณปัจจุบันณที่เราฉีดนะครับผม อย่างเนี้ยอย่างสมมติข้าวเบาเนี่ยนะครับผม ผมบอกแล้วว่า ผมใส่ปุ๋ยกี่ครั้งเนาะใส่ปุ๋ยสองครั้งครั้งแรกอายุ สิบห้าถึงสิบแปด วันก็แน่นอนครับสิบห้าหรือสิบแปดก็ได้สิบหกก็ได้ และสองก็คือสามสิบห้า สามสิบถึงสามสิบห้า ก็คือให้มันอยู่ในช่วงนี้นะครับผมนี่เราวางแผนไว้แล้วแล้วก็ทุกครั้งที่ทำการฉีดพ่นนะครับผมหลังจากที่เราหว่านปุ๋ยปุ๊บนะครับผมจะพยายามฉีดพ่นสารตามโดยทันทีนั่นหมายถึงว่าถ้าเราหว่านครั้งแรกปุ๊บเราต้องฉีดสารพ่นเอ่อเราต้องเราหว่านปุ๋ยครั้งแรกปุ๊บเราต้องฉีดพ่นสารครั้งแรกตามโดยทันทีนะครับ แล้วก็นับไปนะฮะนับไป สารอย่างสารประเภทสัมผัสนะครับผมออกฤทธิ์อยู่ที่ เจ็ดถึงสิบ วันแน่นอนคุณต้องรู้แล้วครับว่าถ้าคุณเลือกใช้สารกลุ่มสัมผัสนะครับผมคุณต้องฉีดพ่นซ้ำทุก เจ็ดถึงสิบ วันเพื่อที่จะเป็นการป้องกันให้มันอยู่รอดได้ และสองสารประเภทดูดซึม มันมีอายุควบคุมอยู่ที่ สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด วัน นะฮะแน่นอนครับถ้าคุณรู้อย่างนี้นะครับผมถ้าคุณเลือกใช้สารประเภทดูดซึม คุณก็ต้องรู้แล้วว่าคุณต้องฉีดพ่นซ้ำทุกๆ สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด วันไม่เกินนี้ดังนั้น ถามว่าวางแผนได้ไหมได้ครับถ้าคุณฉีดครั้งแรกเสร็จปุ๊บคุณก็นับไปอีกกี่วันตามที่คุณใช้ถ้าคุณฉีดครั้งแรกที่สิบห้าวันแล้วคุณใช้สารประเภทดูดซึมคุณก็บวกไปอีกสิบสี่วันสิบห้าวัน ก็แน่นอนครับมันก็ตกอยู่ประมาณสักสามสิบกว่าวันถูกไหมฮะก็สามสิบวันถูกไหมคือสามสิบวันมันก็ควรฉีดพ่นแล้วนะครับผมเนี่ยระยะห่างอายุมันนะครับผมฉีดพ่นไปปุ๊บเนี่ยมันก็พอดีกับการใส่ปุ๋ยรอบสองนะครับผมพอใส่ปุ๋ยรอบสองก็ก็ถือว่าเป็นการเหมาะสมสำหรับการฉีดพ่นครั้งที่สอง และครั้งที่สามก็นับไปอีกสิบสี่วันสิบห้าวันก็ฉีดอีกและนับไปอีกสิบสี่วันสิบห้าวันก็ฉีดอีกแค่นั้นเองครับผมนั่นคือการป้องกันถามว่ามันยังมีตัวมีการระบาดไหม ถามว่าถ้าให้ปลอดภัยมันคงไม่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ว่าถ้าถามว่า มันระบาดลุกลามรุนแรงไหมไม่นะครับเพราะว่านั่นคือการป้องกันได้รอบเราก็ฉีดพ่นได้รอบเราก็หว่านปุ๋ยนะถ้าถามว่าทำไมเออข่าวดูดีจังข้าวไม่เป็นอะไรหรอก็ถามว่ามันจะไม่ไม่ให้มีเลยก็เป็นไปไม่ได้เนาะแต่ว่า มันก็มีน้อยอะครับมันก็มีน้อย นะฮะที่มามาถามว่าใช้สารอะไรดีอะไรคือบางคนน่ะต้องกลับไปถามตัวเองก่อน ว่าใช้ตามรอบหรือยังฉีดหรือยังป้องกันหรือยังนะครับผมไม่ใช่ว่าถึงเวลามาถามแค่ว่า ใช้ยาอะไรอะไรเงี้ยครับผมบางทีเนี่ยผมก็ตอบคำถามไม่ถูก นะไม่ใช่ว่าไม่อยากตอบนะครับผมมันตอบคำถามไม่ถูกนะครับผมดังนั้น วันนี้เลยมาบอกให้ให้เป็นประเด็นเข้าใจให้เคลียร์แล้วกันนะครับเนาะ ว่าคำว่าป้องกันนี่มันหมายถึงว่าการวางโปรแกรมต่างๆนะครับผมจะให้รู้ว่าฉีดวันไหน ให้รู้ว่าหว่านปุ๋ยวันที่เท่าไหร่ให้รู้ว่า มีการวางแผน ล็อกวันเวลาอะไรจะทำอะไรกับมันจะขึ้นน้ำวันไหนจะเอาน้ำออกวันไหนนะครับผมถ้าวางแผนไว้นะครับผมเราก็แค่มากางปฏิทินและทำตามแค่นั้นเอง ตัวอาจจะไม่ต้องอยู่ที่นาที่ไร่เลยก็เป็นได้นะครับผมง่ายๆนะครับ ถามว่าง่ายๆถ้าถามว่ามันมีการระบาดลุกลามอะไรที่มันพิเศษมาเราค่อยมาปรับประยุกต์ดูตามหน้างานของเรานะครับผมถ้าหน้างานมันมีการระบาด เราค่อยไปแก้ไขเอาตามนั้นหรือเพิ่มเติมเอาอย่างฤดูนี้เอาบอกเชื้อรารุนแรงคุณก็เลือกใช้สารที่มันดีขึ้นมาหน่อย นะครับผมหรือป้องกันได้นานขึ้นมาหน่อยแค่นั้นเองนะครับผมเนาะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นการมา พูดคุยย้ำเตือนแล้วกันนะครับผมเนาะระหว่างการป้องกันและการกำจัดแล้วกันนะครับผมก็ หากท่านใดมีคำถามหรือสงสัยในประเด็นใดนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยววิธีการที่ผมเขียนว่าสูตรอะไรต่างๆนะครับผมเข้าไปดูได้นะคำว่าสูตรของผมนั่นคือการวางแผนของผมนั่นแหละนะครับผมเราสามารถเอาไปปรับประยุกต์ใช้กับพวกข้าวได้หลายสายพันธุ์ได้เลยนะครับผมไม่ใช่เฉพาะพันธุ์เดียวเนาะ เอาเป็นว่าวันนี้คงฝากไว้กับประเด็นแค่นี้นะครับผมเนาะเดี๋ยววันหน้ามีเรื่องราวอื่นใดจะนำมาฝากให้ทุกคนทุกท่านรับชมพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง มหาแหม่งลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ